วิธีทดสอบความรู้สึกของคุณเองว่ารักแฟนคนนี้จริงๆไหม ข้อหนึ่งรู้สึกเหมือนเดิมไหม ข้อแรกเลยนะคะ ที่คุณเนี่ยจะต้องทดสอบก็คือความรู้สึกของคุณเองนะคะ หัวใจหรือว่าภายในของคุณเองว่าคุณยังรู้สึกรักแฟนคุณเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณได้อยู่กับแฟนคุณแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขทุกๆครั้งเมื่อได้อยู่กับเขา คุณอยากกอด อยากหอมเขา อยากอยู่ใกล้เขาเสมอ นั่นหมายความว่าคุณรักแฟนคนนี้จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่คุณเจอกับแฟนคุณนะคะ ความรู้สึกคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่อยากเข้าใกล้เขา คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณไม่มีความสุขเลย เมื่อได้ทำกิจกรรมร่วมกับเขานะคะ นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้รักแฟนคนนี้จริงๆ เพราะว่าความรักที่แท้จริงนะคะ ต่อให้เวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณรักคนคนนี้อยู่เสมอ มีความสุขทุกๆครั้งที่อยู่กับเขาเสมอ นั่นจะถือว่าเป็นความรักที่แท้จริงนะคะ ข้อสองนะคะ คุณจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเขาได้หรือเปล่านะคะ ข้อนี้คุณก็ต้องเช็คว่า เวลาที่ คุณอยู่กับแฟนคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาได้หรือเปล่า อย่างเช่น เขาชอบกินอาหารประเภทอะไร ไปเที่ยวสถานที่แบบไหน ชอบใส่เสื้อโทนสีอะไร คุณจำได้หรือเปล่านะคะ ถ้าคุณรักแฟนคนนี้จริงๆ แม้เขาบอกคุณแค่ครั้งเดียว คุณก็จะสามารถจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาได้ทุกๆอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รักแฟนคนนี้จริงๆนะคะ ต่อให้เขาบอกคุณ บ่อยเท่าไหร่ก็ตาม คุณก็ไม่สามารถที่จะจดจำได้ เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวแฟนคุณเลยนะคะ ความรักที่เกิดจากความรักที่แท้จริงนะคะ คุณจะต้องแบบว่าใส่ใจเขาจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาได้นะคะ ถึงจะเป็นความรักที่แท้จริง ข้อสาม สบายใจไหมเมื่อได้อยู่ด้วยกันนะคะ ข้อนี้ก็ทดสอบได้จากความรู้สึกว่าคุณรู้สึกสบายใจหรือเปล่า รู้สึกว่ารีแลกซ์หรือเปล่า เมื่อเวลาที่คุณอยู่กับแฟนคุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเป็นตัวของตัวคุณเองได้นะคะ การที่คุณรู้สึกสบายใจเสมอ เป็นตัวของตัวเองเสมอเนี่ย แสดงว่าคุณรักแฟนคนนี้จริงๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเจอแฟนคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อมากๆ คุณไม่อยากเข้าใกล้เขาเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าเวลาที่คุณเนี่ย ไปเจอเพื่อนของคุณ คุณอยากจะอยู่กับแก๊งกับกลุ่มเพื่อนของคุณ คุณรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเพื่อนของคุณมากกว่า นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้รักแฟนคนนี้จริงๆนะคะ ความรักที่แท้จริงต้องอยู่ด้วยกันแล้วมีความรู้สึกว่าสบายใจอยากอยู่กับเขามากกว่าอยากอยู่กับคนอื่นนะคะ ข้อสี่นะคะ คุยเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ การที่เราเนี่ยเทสบทสนทนาการสนทนาเนี่ยก็เป็นการทดสอบได้อีกอย่างหนึ่งว่าคุณรักแฟนคนนี้จริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรักแฟนคนนี้จริงๆ เวลาที่คุณเจอเขาคุณจะรู้สึกว่าหาอยากหาเรื่องต่างๆเนี่ยมาคุยกับเขารู้สึกสนุก รู้สึกว่าคุยกันแบบว่าถูกคอกันนะคะ รู้สึกว่าไม่อยากที่จะแบบ จบบทสนทนาเลยการสนทนานั้นจะเป็นการสนทนาที่ลื่นไหลเหมือนคุณคุยกับเพื่อนรักของคุณนั่นคือความรักที่แท้จริงแต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เขาเจอคุณนะคะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากพูดกับเขาเลยการสนทนานั้นจะเป็นแบบว่านิ่งๆเงียบๆนานๆไม่มีอะไรไม่มีคำถามอะไรที่จะมาพูดมาคุยกันเลยนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้รักแฟนคนนี้จริงๆนะคะและนี่ก็คือนะคะวิธีการทดสอบความรู้สึกของตัวคุณเองว่าคุณรักแฟนคนนี้จริงๆไหมนะคะลองเช็คดูนะคะว่ามีตามข้อไหนบ้างที่คุณนุชพูดมานะคะ